สำหรับในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกตัวเนซึโกะตัว support ที่ดีที่สุดในเกมจนถึงณ patch ปัจจุบันของเซิร์ฟจีนเลยนั่นเอง ก็คือเนซึโกะร่างนี้นะฮะร่างอสูรเดี๋ยวผมคุยก่อนนะครับว่ามันเก่งตรงไหนอยากอย่างแรกเนี่ยเออก่อนอื่นต้องบอกเลยนะฮะถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขอโทษด้วยนั่นเองนะเพราะว่าอันนี้เป็นการแปลนั่นเองนะอย่างแรกเลยนะครับในส่วนของ skill ที่หนึ่งเปิดมาฉากแรกเนี่ยจะโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบอันเนี้ยไม่เยอะนะครับโจมตีตัวแถวหน้าสุดนะแต่ที่มันดีเนี่ยคือจะทำการ heal เพื่อนสามคนที่เลือดน้อยที่สุดเป็นสองร้อยห้าสิบ damage เผื่อบางคนไม่ทราบก็ไปเปรียบเทียบกับในส่วนของชิโนบุนะครับชิโนบุเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบชัดเจนนะครับแต่ว่า heal แค่สองตัวเท่านั้นและเนซึโกะอยู่ที่สองร้อยอ่าอะไรนะเดี๋ยวนะผมขออันนี้ใหม่สองร้อยเจ็ดสิบนะครับส่วนของเนซึโกะอยู่สองร้อยห้าสิบเบากว่าแต่สามตัวนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับเนาะก็สองตัวกับสามตัวแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าเนซึโกะกินขาดในส่วนของ skill ที่หนึ่งดีกว่าเห็นเห็นแบบไม่มีอะไรต้องพูดกันนะแล้วก็หลังจากที่ heal แล้วเนี่ยยังทำให้เพิ่มในส่วนของ damage ของตัวเนซึโกะเองด้วยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นก็คือว่าในการ heal ของแต่ละตัวเนี่ยของชิโนบุก็ตามป้าธรรมโยก็ตามหรือว่าตัวอ่าตัวเนซึโกะเนี่ยส่วนใหญ่มันนับจากฐาน base ในการโจมตีและอันเนี้ยมันนั้นเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็แรงกว่าชิโนบุแน่นอนครับเพราะชิโนบุมันแค่สองร้อยเจ็ดสิบใช่ป่ะแต่ว่าไอ้สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังสู้กับ Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาไม่มันมันสู้กันไม่ได้นะเพราะว่าเพิ่ม Attack เนี่ยยังไง heal มันก็ต้องแรงกว่าอยู่แล้วนั่นเองแต่ว่าถ้าหากจะไปเทียบเป็นอัตรายางก็คือเหมือนกับอันเนี้ยเป็นอยู่ที่ heal สองร้อยแปดสิบจะคิดแบบนั้นก็ได้นะครับจะจะได้ไม่งงคิดแบบนี้เพื่อที่จะได้ไม่งงแค่นั้นเองและ heal สามตัวจริงๆ heal สามก็ชนะแล้วล่ะแม้ว่า heal อยู่สองร้อยห้าสิบก็ชนะอยู่ดีอันดับต่อมาในส่วนของท่า ulti นะครับท่านี้ดียังไงอย่างแรกเลยเนี่ยมันจะให้ในส่วนของอ่า buff ตรงนี้ครับ Living Spark เนี่ยมันเรียกง่ายๆว่าจะเป็นการเพิ่มเลือดนั่นเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังลบ debuff อีกด้วยในสอง turn ส่วนอันนี้มันมีข้อดีอยู่แล้วไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างบางคนอาจจะมองภาพไม่ออกเนาะเราไปที่ตัวเคียวจูโร่โล่นั่นเองนะครับอันนี้ผมใส่สมุดในส่วนของเพิ่มเลือดอยู่เนี่ยเราเด้งอยู่แล้วครับเห็นป่ะแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะเออขั้นสอง สี่ขั้นสามคือหกแต่เมื่อกี้มันให้ถึงสิบดีจะตายถึงสิบแทบจะไม่ต้องถามดีอยู่แล้วครับดีกว่าใส่สมุดด้วยซ้ำนะอันดับต่อมานะครับแล้วก็หลังจากที่ให้ buff แล้วเนี่ยลองมาดูดีๆนะ heal เพื่อนที่เลือดต่ำที่สุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือ <laughs> และและด้วยนะและด้วยนะยังมีการฮิวถ้าเพื่อนเพื่อนคนไหนเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะฮิวหนักกว่าเดิมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็เหมือนกับ สี่ร้อยห้าสิบ ตีแบบนี้ไปเลย สี่ร้อย กับ สี่ร้อยห้าสิบ โดยเฉลี่ยประมาณนี้แล้วเราไปเทียบกับตัวชิโนบุกันบ้างนะครับ skill ที่สองเนี่ยฮิวอยู่ที่อ่าเท่าไหร่นะหนึ่งร้ อยสี่สิบสอง <laughs> คนละเรื่องเลย สู้ไม่ได้ครับ คนละเรื่องเลย ฮิวแรงกว่าเยอะครับ ส่วน damage ไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่ามันเป็นสาย support นั่นเองนะ อันดับต่อมานะครับ ในส่วนของ passive อันเนี้ยก็ดีเช่นเดียวกัน ก็ต่อเมื่อนะครับ ในมันเรียกว่าเป็นแบบฉุกเฉิน ฉุกเฉินนะครับ ตอนที่ฉุกเฉินเมื่อไหร่เนี่ย ตัวของเนซึโกะเรียกง่ายๆว่าจะไปเพิ่มเลือดของเพื่อนที่ต่ำที่สุดอีก มันเหมือนเป็นการช่วยเหลือแบบฉุกเฉินอะอย่างที่มันว่า นั่นแหละ อันนี้คือ skill แบบคร่าวๆนะครับ คืออย่างที่เห็นอะแม่ง heal แบบ heal แล้ว heal อีกอะแล้ว heal หนักด้วยนะครับ ก็เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะ เหมือนมันเออผมต้องเทียบแบบนี้เนาะน่าจะเห็นภาพเลย คุณเห็นไหมครับว่า Attack ของมันอะอยู่ที่ สี่หมื่น คุณลองคูณ สี่ร้อยอะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ คุณคูณก็ไปดิ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่น ก็เท่าไหร่ สี่แสนป่ะ สี่ร้อยอ่ะ คิดไปครับ ล้านหก นะ จบครับ เนี่ยมันแรงขนาดเนี้ย อ่ะ ล้านหก เลือดเยอะแค่ไหน บางคนมองไม่ออก อ่ะ กันก็ไปเทียบกับ เทียบ เทียบกับเคียวโร่ เลือดแค่ หกแสน นะครับ สมมุติว่าผมคำนวณตรงไหนผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ เออ ต้องบอกกันตรงนี้ก่อน แต่ผมเห็น damage แล้วแม่งเวอร์ แม่งเวอร์มาก แต่ว่าก็ไม่แปลกใจนะ เพราะว่าเซิร์ฟจีนเนี่ย เวลาไปดูอ่ะ มันตีกันแบบ มัน มันหลักล้านอ่ะ มันตีกันหลักล้านหมดแหละ เวลาฮิวล้านหกฟังดูเหมือนเยอะ แต่จริงๆมันไม่เยอะนะ แต่ว่าหลังจากที่เราไปเพิ่มพวก stack เพิ่มนู่นนี่นั่นอ่ะ มัน มันเป็นล้านหมดอ่ะ หลังๆอ่ะ หลังจากที่อะไรนะ ค่าพลังเริ่มแบบสองล้าน สามล้านขึ้นไปอ่ะ มันถึงแล้วนะ เพราะว่าในส่วนของกิยูเนี่ย หลังๆมันก็มีหลักล้านก็มี ถ้าคีอ่ะ ล้านห้าอะไรเงี้ย แต่ว่ามันโดนทีสองตัวก็ประมาณตัวละ เจ็ดแสน เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ นั่นแหละครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าตอนนี้เนซึโกะมาแล้ว และถามว่าตัว support ไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวนี้อีกแล้วนะ patch ปัจจุบันนะครับ หมายความว่าถ้าเป็นไปได้ควรเก็บเพชรไว้สุ่มตัวนี้สำคัญมากๆนะสำคัญที่สุดแล้ว ถ้ามีในปาร์ตี้คือเล่นสบายมากนะ ก็สำหรับใครที่มีเป็นในส่วนของชินบุหรือป้าธรรมโยะอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกกันตามตรงว่าตัวละครยังไงมันก็ยังได้เล่น เหตุผลเป็นดังนี้นะครับ เพราะว่าถ้าคุณเอาไปลงในส่วนของพวกนี้ มันจะบังคับให้เราเล่นห้าตัวอยู่แล้ว เห็นปะแต่ละด่านอ่ะมันบังคับอยู่แล้ว ธาตุลมห้า ธาตุน้ำห้า อสูรห้า คือมันบังคับเราแน่นอนอยู่แล้ว ยังไงเราก็ต้องเล่นนะครับ หมายความว่าปั่นแล้วเนี่ยมันไม่เสียฟรี อันนั้นคืออันดับแรก อันดับสองเนี่ยในส่วนของเหมือง จริงๆแล้วอ่ะเหมืองอ่ะยังไงเราก็ต้องใช้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าทีมเนี่ยจัดถึงสามทีมเลย ยังไงมีตัวละครที่เราทำมาแล้วแบบดาวเยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งดี เพราะยังไงก็ต้องใช้แบบไม่มีทางเลือกนะ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเจาะลึกสำหรับตัวเนซึโกะกับ skill ของมันคร่าวๆละกันนะครับ สมมุติว่า อ่า เดี๋ยวผมรอดูก่อนละกันว่าอาจจะเปิดแหละเพราะไอ้ตัวนี้มันยาวจริงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่ารอเป็น อ่าให้จริงจริงๆอะนะแค่รอให้ตู้มันเข้าอ่ะเดี๋ยวผมแลกตรงนี้เอาก็ได้ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นน่ะเนี่ยเดี๋ยวผมก็รอแลกเนี่ยเพราะว่าตอนนี้พร้อมแลกแล้วนะครับเนซึโกะมาน่าจะอยู่ที่หกสิบห้านะหกสิบห้าเนี่ยก็แลกได้แล้วแล้วส่วนตัวอาคาสะก็แลกได้แต่ว่าอาจจะแลกได้แค่อย่างละตัวส่วนที่เหลือเนี่ยผมจะแลกอะไรก่อนเนี่ยต้องไปดูว่าอันเนี้ยโลเนี่ยผมสุ่มได้อยู่กี่ตัวเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกทีนะครับสมมติได้แบบสองตัวสามตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจริงๆอ่ะต้องต้องขอเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นได้ยาวและดีจริงๆนะครับถ้าใครมีติด ไอ ดี คือดีแน่นอน